อันนี้คือ Super Golden Pork ครับ
โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหม่าม้าก็อยู่ที่ งานนะคะ เขาเรียกว่าวันนี้เป็นวันลงนามระหว่างกรมอุตสาหกรรม แล้วก็บริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ หม่าม้ามาร่วมงานนะคะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทห้างขายยาตาใบห่อมาลงด้วย แล้วหม่าม้าก็มีความสนใจนะคะที่จะใช้ ขนส่งของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะคือไทยช่วยไทยอะนะคะว่าแล้วก็มีความสนใจมากว่าเออดีนะเป็นอีก การส่งสินค้าของบริษัทหม่าม้าอีกวิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็มันมี เนี่ยค่ะดูเลยค่ะมันมีหลายบริษัทเลยนะคะที่เอาผลิตภัณฑ์มา ลงด้วยนะคะแล้วก็ของหม่าม้าเลยค่ะ นะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทห้างขายยาตาใบห่อนะคะเราก็ยินดีที่จะส่ง ทาง บริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะค่ะแล้วก็ติดตาม ต่อไปนะคะว่าเดี๋ยวหม่าม้านอกจากตรงนี้แล้วหม่าม้าจะมีไปทานอาหารนะคะไปทานที่ไหนนะคะก็ตามหม่าม้าไปนะคะ โอ้ชื่นใจมากเลยค่ะนี่ค่ะตาใบห่อเรานะคะทำ มาในแบบรูปลักษณ์ใหม่นะคะ มันเบาดีนะม้าว่ามันพกกระเป๋าแล้วก็หอมชื่นใจค่ะกว่าเดิมด้วยค่ะอย่าลืมนะคะ
ขอเรียนเชิญดรเดนันท์สุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท
นะครับก่อนอื่นก็ขอ เล่านะในเรื่องของบทบาทของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็มีหน้าที่หลักในการที่จะพัฒนานะครับยกขีดความสามารถของผู้ประกอบการนะครับให้สามารถก้าวสู่สากลได้
อนุญาตให้ท่านได้เดินเยี่ยมชมงานสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้สัมภาษณ์กันนะคะ
นะครับซึ่งการบริการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
และอีกสักครู่ค่ะจะมีกิจกรรมจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะคะ ทั้งจากทาง Distributor Trader รวมไปถึง Modern Agency จากผู้ประกอบการกว่า สี่สิบ ราย จนกระทั่งถึงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเลย ดังนั้นแล้วค่ะทุกท่านคะเรายังคงอยู่กันที่นี่ต่อได้เลยนะคะ เพื่อที่จะร่วมงานแล้วก็รับชมหรือว่าท่านใดที่จะต้องอยู่ Business Matching ก็สามารถอยู่ต่อได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมีการจับคู่ทางธุรกิจกัน
อันนี้อันนี้นะ คะ อ่าก็มาแสดงความยินดีนะคะที่ว่าคน ทำ เอ่อทำร่วมกับ
ในชั่วโมงถัดไปยังไงตอนนี้อดใจรอสักครู่เดียวตอนนี้ดิฉันขออนุญาตเบรกเสียงลงเพื่อให้ท่านได้เยี่ยมชมผู้ประกอบการและให้พี่ๆสื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ทางทีมผู้บริหารและท่านรัฐมนตรีค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
บริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะเอ่อเนื่องจาก ดิฉันเป็นบริษัทห้างขายยาตราใบห่อ อุตสาหกรรม ได้ผลิต ยาแผนไทยที่ดี
เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
และ จะได้
ขอบคุณค่ะ
ใช้บริการของไปรษณีย์ไทยที่ถูก อ๋อขอบคุณค่ะ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตบมือก่อนตบมือก่อนครับ อืมอืม อ่ะมา
แปะแปะตบมือแปะ
แปะเนี่ยอ่ะตบมือก่อนตบมือก่อนอ่ะน้อยน้อยน้อยต้องมาอยู่ตรงนู้นแล้วตบมือให้เขาดูอ่ะตบมือก่อนตบมือมองมองอาบีมตบมือตบมือก่อนเอ้ยเก่งจังเลยสิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ <laughs> อืม เต้นดึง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  ก็มาทานหมูหมูที่มีชื่อของประเทศเกาหลีนะพันบูร็อกถูกไหมนี่ทำกำบ้านมาแล้วบนรถ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้หม่าม้าบอกว่าหม่าม้าจะมาทานข้าวนะคะ แถวสยามคือนี่เลยค่ะซินโดซิกิค่ะ
คือร้านอะไรครับ โอเคครับผมจิโนเซกิ
เออกันนะคะ ก็คือจริงๆแล้วหม่าม้าเป็นเพื่อนกับคุณนิวัฒน์นะหรือเฮียแม้ที่เป็นโปรโมเตอร์มวยชื่อดังนะคะ แล้วก็อันนี้คือลูกชายเฮียแม้ค่ะ คุณเคียงค่ะ เออนะคะ คุณเอียงคุณเอียงนะคะคุณเอียงเกือบจะไปเปลี่ยนชื่อกับเขาแล้วนะคะ
เยี่ยมครับ
ก็วันนี้ที่มาทานสไตล์เกาหลี อันนี้ค่ะกำลังย่างอยู่เลยเมื่อกี้นี้นะคะ เขามีการแบบว่าเช็ดเตาก่อน แล้วก็ ตั้งอุณหภูมิเอาไว้จับเวลาใช่ไหมคะ
จับเวลาที่จับเวลา วัดอุณหภูมิใช่ครับ
อ่าอันนี้กำลังย่างอยู่คือหมูพันธุ์อร่อยเลยนะของประเทศเกาหลีนะอร่อยสั่งมาเลยแล้วก็คือพันธุ์บูล็อกค่ะ
หมูล็อกครับใช่ครับอันนี้คือ Super Golden Pork ครับเป็น signature ของที่นี่
โอเค ค่ะมาต้องสั่งทานนะคะโอ้โห
ใช่ครับคือหมูตัวนึงเนี่ยจะมีอยู่ที่แค่แปดชิ้นเท่านั้น
โอ
นะครับเวลาเราถ้าเราจะสั่งเอ่อชิ้นเนี่ยเราต้อง
้
ซื้อหมูทั้งตัว เพราะว่าการหั่นของเขาเนี่ยมันจะติดสามส่วนด้วยกันนะครับคือหมูทั่วไปอ่ะเขาจะตัดเป็นส่วนๆแต่ชิ้นเนี่ยมันจะตัดสามส่วนทำให้ถ้าเราจะซื้อต้องเหมาหมูทั้งตัว
อืม โอ้ นะคะแล้วก็มีอะไรเด็ดอีกของที่นี่ที่แนะนำ
แล้วก็จากนั้นเลยครับ หมูสามชั้น
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าหมูสามชั้นตั้งได้ถ้าสังเกตอ่ะมันจะหนาๆกว่าที่อื่น นะครับเราก็จะย่างแบบ สี่ด้านนะครับแล้วก็ตัด
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอออยากจะบอกว่าเราร้าน ซินโดซิกินี่ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็จอดรถได้ที่ไหนเอาเลยค่ะ
ได้เลยครับ สยามสแควร์ครับตรงนี้ซอยเจ็ดใช่ไหมอ่ะเขาเรียกซอยเจ็ดเนาะ
อ่าซอยหกอ่ะ
ซอยหกเหรอหกหรือเจ็ด
มันเชื่อมกันนะหกเจ็ดนะตรงนี้หก
<laughs> นั่นแหละครับแต่ว่าอยู่อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมโนโวเทลครับ
<laughs> อ่า โอเคค่ะ
ครับแล้วก็จอดรถที่ตึกสยามกิจได้เลย
ค่ะ
นะครับที่จอดรถเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะย่างไปเรื่อยๆ
ชิม
ต้องชิมค่ะต้องชิมค่ะ
ต้องชิมครับ
จะมาหลายครั้งแล้วนะ พอดีวันนี้ได้ประจวบเหมาะ เลยนัดกันมานะคะ
<laughs>
โอเคเลยค่ะอ๋อแล้วเปิดกับปิดกี่โมงเมื่อกี้บอกไปยังอะ
เอ๊ะร้านเปิดกี่โมงอ่ะสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงแล้วก็ปิดจิตร้านจะปิดสี่ทุ่ม
อ๋อสิบเอ็ดโมงสี่ทุ่ม
แต่ร้านออเดอร์ได้แล้วตั้งแต่สามทุ่มครับสามทุ่มครึ่ง
แล้วสั่งกลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ครับตอนนี้เรามี Delivery แล้วครับ
อ๋อสั่งกลับบ้านด้วย โอ้ดีมากเลยเนาะ
นี่เลยครับ
ถ้าอยากจะทานหมูอร่อยอร่อยนะคะ พันบูล็อกนะคะ ก็มาที่ร้านซินโดซิกิได้เลยค่ะ
โดเจกิที่สยามสแควร์ครับ
อยู่สยามสแควร์ซอยหกนะคะตรงข้ามจอดรถได้นะคะ
ครับ
โล่งนะคะ จอดได้เลยค่ะรถ เพราะว่าตอนนี้แผนกที่เขามาเรียนแบบพิเศษอะเนาะมัน
ใช่เหมือนเขาปิดเหมือนเขาเวรคืนใช่ครับมาแล้วก็
ไม่เขาปิดแล้วเออเวียนคืน
ตอนนี้คือโล่งเลยทำให้ที่จอดรถสะดวกสบายมาก
ใช่ ใช่สบายมากเลยนะสะดวกมาเลย
ครับ
ทานเสร็จก็ไปเดินช็อปแถวนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
นะคะ <laughs> โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวหมาก็ขออนุญาตทานก่อนนะ เดี๋ยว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 ดูว่าให้ย่างสุกก่อนนะ แล้วว่ารสชาติเนื้อจะเป็นยังไง โอเคค่ะ
มาไม่ค่อยได้เข้ามาสยามเลย
โอ้ยอร่อยไหม
เฮ้ย นี่ต้องมันต้มทีเดียวอ่ะให้มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออใช่ใช่ นี่มันเหลือตัวตรงไหน
อ่ะ อันนี้นะคะย่างเสร็จแล้วนะคะ หมูพันอร่อยพันบู
บูร็อก
ร็อกค่ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มันจริงๆแล้วก็มีแบบสตาร์
ใช่อันนี้น่าจะชอบเลยครับ
แล้วก็มีเกลือแล้วก็มีวาซาบินะคะแล้วแต่ชอบแต่ว่ามาชอบอันนี้ค่ะนะคะ
นี่ซอสเกาหลี
ซอสเกาหลีนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กินกับใบงานะฉันเรียกใบงา <laughs> เรียกใบงานี่เลยค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องเคียงใช่ไหมคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ
โอ้โหคำใหญ่
อืม สมแล้วค่ะ
มันจะเด้ง
ว่าหมูพันอร่อยนะคะดูร็อกนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ เครื่องเครื่องเคียงนี้อะไรคงจะมีเออนะคะ
ๆซูชิมีครับ อันนี้กินจะสดชื่นสดชื่นครับ
แล้วก็ ใช่ใช่มันจะ
เปิดเปิดต่อมรับรับ
ใช่ใช่
มามาลองดู
อืม มันจะเย็นๆนะ
เย็นๆใช่ครับ
เออแล้วก็อันนี้เอาไปดองหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
นะแล้วมันกลมกล่อมเข้ากันดีเลย ยังไม่เคยทานอันเนี้ยเออจริงๆมีที่นี่นะอืมอันนี้ก็คือกิมจิทั่วไปแต่อันเนี้ยชอบอันนี้เลยอ่ะอืมกิมจิเย็นอร่อย
ครับ กิมจิเย็น
ก็ ขอทานก่อนนะคะ <laughs> อร่อยค่ะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะนะคะ
อันนี้หนังหมูนะครับเขาบอกทีเด็ด นะครับ ลองดูว่าหนังหมูจะเป็นยังไงเนาะ
ตบมือตบมือตบมือโชว์หน่อยเร็วๆตบมือโชว์หน่อย ตบมือตบมือโชว์กล้องหน่อยเร็วๆ แปะแปะแปะ ตบมือ
อ๋อตินตบมือตบมือยังไง
ค่ะตอนนี้นะคะหม่าม้าทานอิ่มอร่อยอร่อยมากนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้าน Sindoseki นะคะแถวสยาม สยามสแควร์นะคะซอยหกนะคะมีที่จอดรถเลยค่ะตรงข้าม อาหารอร่อยมากนะคะ หมูนี่หมูอะไรนะเขาเรียกว่า Blue Rock นะคะอร่อยจริงๆเลยค่ะแล้วก็แอบมีหนังหมูด้วยนะหนังหมูแบบ เอาไปย่างนิดหน่อยแบบอร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาแถวสยามนะคะสแควร์แล้วก็มาทานที่ ไซเอ่อ ซินโดซิเอ่อสกิไซกิเซนโดไซกินะคะก็อย่าลืมเลยค่ะอร่อยจริงๆการันตีเลยนะคะความอร่อยค่ะแล้วก็ อี พี นี้นะคะอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคุณนายใบห่อด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ